กราบสวัสดี ผู้ชมทุกท่านนะครับผมกล้า Nine on Street Channel นะครับกลับมาพบกับ ช่องวันนี้นะฮะ อี พี นี้เราจะพูดถึงเรื่องของกล้องตัวหนึ่งนะครับเป็นกล้องวงจรปิดนะฮะเขาเรียกว่า IP Cam นะครับหลายบ้านอาจจะมีนะหลายบ้านน่าจะมีอยู่นะครับ นะครับ มันจะมีทั้ง indoor และ outdoor นะฮะแต่ทีนี้ข้อเสียของมันก็คือว่าตัวสายมันเนี่ย มันจะต้องต่อไฟ ห้า โวลต์อยู่ตลอด นะครับไม่ว่าจะเป็น แบตเตอรี่หรือว่าจะเป็น power supply switching ที่ต่อเข้ากับ ปลั๊กไฟบ้านโดยตรงแล้วแปลงเป็น ดี ซี ห้า โวลต์นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาดำเนินการ ดัดแปลงมันเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนจากไอตัว อะแดปเตอร์ ห้า โวลต์ เอ ซี เป็น ห้า โวลต์ ดี ซี อะไรเนี่ย ผมจะลองดูว่าเราไม่ต้องเดินสายแล้วไปติดตั้งตามที่ต่างๆของบ้านเนี่ยโดยใช้วิธีการต่อเป็นแบตเตอรี่โดยตรงแทนนะครับ ดูซิว่าเราจะทำมันได้ยังไงนะฮะ เอ่อเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยผมจะพูดไปนิดนึงว่า เป็นแบตสิบสองโวลต์นะครับ แต่ตัวเนี้ยมันใช้แค่ห้าโวลต์ เดี๋ยวลองลองดูว่า เราจะแก้ไขในตรงนี้ยังไงเราเพิ่มอะไรเข้าไปบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับทีนี้เราก็มาดูว่าไอ้กล้อง IP Cam เราเนี่ยนะฮะเวลาที่เรา เนี่ยตัวนี้นะครับ เวลาที่เราจะ เปลี่ยนนะครับในกรณีที่ เราขี้เกียจเดินสายมันนะครับแบตเตอรี่ที่เราจะใช้เนี่ย คือต้องใช้ สิบเจ็ดจุดสี่ หรือ สิบสอง โวลต์ขึ้นไปเลยครับเป็นลิเธียมจะหนึ่งเซลล์สองเซลล์สามเซลล์ก็แล้วแต่นะฮะ คือมันจะสามารถ ปรับเปลี่ยนได้ตาม ตาม แรงดันของแบตเตอรี่นะครับทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปแปลงจาก สิบสอง เจ็ด เจ็ดจุดสี่ ให้มันเหลือ ห้า โวลต์เพื่อจะใช้กับกล้องตัวนี้นะครับ ถามว่าเราต้องทำยังไงนะฮะ เห็นไหมครับมันเป็น ดี ซี ห้า โวลต์นะครับถ้าเกิดนั่นเราต้องใช้ ใช้ตัว power bank นะ นะเป็นแบบนี้นะครับต่อเข้ากับตัวพอร์ตตัวนี้เป็นอันนี้ตัวตัวนี้เป็น micro ยู เอส บี นะครับ ทีนี้เนี่ยผมต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่ แบบนี้ อันนี้ก็ก็ได้นะครับที่ผมแพ็คไว้นะ เจ็ดจุดสี่ นะฮะ หรือจะเป็น สิบสอง โวลต์ก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้เราจะทำมันยังไงให้มันสามารถที่จะใช้งานกับกล้องตัวนี้ได้โดยที่ไม่พัง นะครับ เอาละทีนี้เราก็มาเริ่มกันเลยฮะเริ่มจาก เปิดฝาเลยครับ มันจะมีข้างใต้เนี่ย มันจะมียางอยู่นะฮะ ตอนนี้ผมเอาออกไปแล้วตัวหนึ่ง นะฮะ มันจะเป็นน็อตสามตัวแบบนี้ ไขเลยครับ เปิดมาแล้วจะเป็นแผงวงจรแบบนี้ ตัวกล้องเนี่ยวงจรกล้องจริงๆอยู่ในเซตเซตนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ข้างล่างนี้จะเป็นตัวแปลงสัญญาณและค่าต่างๆ แล้วก็การควบคุมจากระยะไกลก็คือผ่านอินเทอร์เน็ต Wi-Fi นะครับ ในบ้าน กล้องตัวนี้ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการควบคุมนะครับ ถึงจะทำงานได้ มีน็อตอยู่สองตัวครับ ปลดออกมา หลังจากนั้นนะครับ ค่อยๆ แงะแผงแผงวงจรออกมา พลิกด้านพลิกด้านฝั่งตรงข้ามขึ้นมานะครับ ทีนี้เราจะเห็น ตัวที่เป็น พอร์ต mini micro ยู เอส บี เห็นไหมฮะ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ถามว่าเราจะทำอะไรกับมัน สายไฟครับขนาดเล็ก ไม่ต้องใหญ่มากก็ได้นะฮะ ขนาด เท่านี้นะครับ พอนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาดำเนินการเชื่อมสายไฟตรงนี้เนี่ย ผมอยากให้ดูตรงนี้นิดนึง ก็คือ ตัวนี้นะครับ ดี ซี to ดี ซี นะฮะ เป็นโมดูล step down นะครับ จากไฟ A จากไฟ ดี ซี นะ Direct Current เป็น Direct Current คือเข้าเนี่ย ก็คือ เขาบริษัทก็เคลมไว้ว่าเข้าเนี่ยได้ถึงถึง สี่สิบ โวลต์เลยนะ สี่สิบถึงหกสิบ โวลต์เลยนะ ประมาณนี้นะ แต่ว่าเราไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ออกเนี่ย ออกเนี่ยก็คือจะออกเท่าไหร่เนี่ย ขึ้นอยู่กับที่เราปรับ วี อาร์ ตัวนี้นะครับ สีน้ำเงินตัวนี้ นะฮะ ก็ ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับ สั่งจากอินเทอร์เน็ตมาก็ได้นะหรือจะไปที่ตลาดบ้านหม้อก็มีเยอะนะครับ ตัวนี้ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเริ่มดำเนินการต่อสายแบบนี้ก่อนนี่ผมต่อไปแล้ว มันจะมีคำว่า in เห็นไหมครับ in บวก in บวก in ลบนะครับ ให้ตรงขั้วนะ แล้วก็นี่ out บวก out ลบนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราต้องทำอะไรกับมัน เราต้องเอาแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ อันนี้คือเป็น สิบหนึ่งจุดหนึ่ง นะ เป็นแบตลิโพที่ผมใส่กับรีโมทรถบังคับนะครับ ผมก็จะเอาลงมาดำเนินการทดสอบดูก่อน โดยการเสียบเข้าไป แบบนี้ เป็นการ test นะฮะ test เบื้องต้น นะครับ แบบนี้ หลังจากนั้นเนี่ย ไฟที่ตัวโมดูลก็จะติดขึ้นนะครับ แบบนี้ สีน้ำเงินจ้าซะทีเดียวเชียว นะฮะ แล้วก็ทำอะไรอีกครับ มิเตอร์ฮะ เพื่อความแม่นยำในการ วัดไฟออกมานะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าจ่ายเข้าไปแล้วเกิน นะฮะ คำเดียวสั้นๆ พังครับผม นะฮะ พังแน่นอนนะครับ กล้อง ส่วน เอ่อ ตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งคือ protection ในเกี่ยวกับเรื่องของไฟที่มันค่อนข้างที่จะเกินหรือขาดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้จะคอยกันไว้ให้เราอีกชั้นหนึ่ง กล้องก็จะ จะเสียหาย จะไม่เสียหายนะครับ จะพูดผิดนะฮะ จากนั้นเราก็เริ่มวัดเลยครับ เริ่มแรกมาก็เป็น สี่จุดเก้า นะฮะ สิบสอง โวลต์ ในตอนแรกที่ผมจ่ายเข้าไป แปลว่าก็คือ ตั้งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ ผมจะปรับให้ดูว่ามันปรับได้จริงๆนะ อืม ค่อนข้างที่จะ จะ จะดีเลยทีเดียวแหละ ตัวเล็กๆ แต่จิ๋วแต่แจ๋วนะฮะ ตัวนี้ โดยที่หมุนนะครับ หมุนตัว วี อาร์ ตัวนี้ เป็นแบบปรับค่าละเอียดเลยนะ เบอร์เนี้ย เห็นไหมครับ ขึ้นเป็น ห้า โวลต์ หมุนไปเรื่อยๆ จะเอากี่โวลต์ก็ได้ ลดลงมาเหลือ เจ็ด โวลต์ก็ได้เนี่ย จาก สิบสอง หรือ หก โวลต์ก็ได้ หก โวลต์นี่ก็เอาไปใช้กับ เอ่อ พวกเครื่องวัดความดันก็ได้นะ ที่ผมเห็นที่เขาเขียนสเปคไว้อยู่อะนะ แต่ตัวเนี้ยกล้องก็ใช้แค่ ห้า โวลต์ ผมก็ลงมาสัก ห้า โวลต์นะฮะ เนี่ยประมาณนี้ ไม่ต้องเป๊ะก็ได้นะ บวกลบ บวกลบสัก จุดหนึ่งแล้วกันนะครับ เผื่อค่าความผิดพลาดนะ ผมจะอยู่ประมาณนี้แล้วกัน นะฮะ ครับ พอเราตั้งค่าทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราตั้งค่าแล้ว ทีนี้เราจะมาดำเนิน ดำเนินการ ลิ้นพันกันปะทุ นะฮะ เอาสายออกดีก่อน โอเค นะครับ ทีนี้เราจะดำเนินการต่อสาย เข้ากับตัว อ่า แผงวงจรของกล้องนะครับ สายที่เป็นสายเมนหลักนะ ห้าโวลต์ ผมเอาสายตัวนี้แหละ ก็ตัดมาเผื่อไว้แล้วแหละว่าจะต้องมาใช้กับตัวนี้นะฮะ ทีนี้ ซูมเข้าไปนะฮะ มันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โอเค โฟกัสแล้ว ทีนี้นะครับเราก็จะมาดูว่า สายที่เราเอาเข้าเนี่ย ตัวกรอบมันนะครับ ตัวกรอบมัน ข้างนอกเนี่ยฮะ เขาเรียกว่าตัวถังมันดีกว่า มันจะเป็น ไฟลบเสมอนะครับ โดยการเช็คโดยใช้การโดยใช้มิเตอร์นะ วัดนิดนึง นะครับ โอเค ทีนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกเนี่ยจะเป็นฝั่งซ้ายสุดของขาแรกเลยนะครับ เราเคลียร์กับตัวนี้แล้วมาวัดกับไดโอดตัวนี้ นะครับ นั่นคือสายขาเข้า ส่วนฝั่งขาออก ไอ้ฝั่งขาเข้านะครับ ส่วนตัวนี้เป็นกราว เป็นขั้วลบนั่นเองนะฮะ ครับ หลังจากนั้นก็ เอาสายที่เรา เตรียมไว้นะฮะ หัวแรงเนี่ยผมบอกเลยว่ามันอนาถมากตรงที่ว่า ตรงที่ว่าหัวมันกุดเนี่ย โอเคครับ ต่อไปแล้วหนึ่งเส้นนะครับ เส้นสีดำ ทีนี้ก็ต่อด้วยสีแดงฮะ สีแดงก็คือเป็น เป็น เป็นบวกนะฮะ สำคัญนะครับ อันนี้ก็คือต่อเนี่ยก็ห้ามสลับขั้วอีกเหมือนกัน พังฮะ สลับคือพังนะฮะ จิ้มเลยครับ นิดเดียว แตะให้ไวที่สุดได้จะไวได้นะ เพราะว่าอุป- อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ค่อนข้างที่จะ <coughs> ค่อนข้างที่จะไวต่อ เซนซิทีฟค่อนข้างเยอะนะฮะ ถ้า เชื่อมโดนหรือติดกันนิดหน่อยเนี่ย สามารถที่จะช็อตพังได้เลยนะครับ เรียบร้อยในส่วนของสายเมนเข้าแผงวงจรนะครับ ทีนี้ต่อ output นะครับ สาย out ตัวนี้ แต่เบื้องต้นเนี่ยผมอยากจะประกอบกลับเข้าไปก่อน ประกอบแผงกลับเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยว จะเพี้ยนนะ จะเอ๋อซะก่อน หลายๆอย่างลวนด้วย เอาตัวนี้กลับเข้าไปก่อน อ่ะ นะครับ เราต่อสายไปแล้ว เอาน็อตใส่กลับเข้าไปที่เดิม นี่คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของภาคขารับ ในกรณีนี้เนี่ย เราก็สามารถที่จะต่อ Micro ยู เอส บี ยู เอส บี เนี่ย ห้าโวลต์ ก็ยังทำได้อยู่นะครับ ยังต่อได้อยู่โดยตรง ส่วนตัวนี้เนี่ย สายที่เราต่อไว้นะครับ เราก็จะมาต่อเข้ากับตัวนี้ Output ฝั่ง Output นะฮะ ต่อฝั่ง Output นะ อย่า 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 อย่าไป อย่าไปผิดฝั่งนะ เดี๋ยวจะยุ่งนะฮะ นี่คือ Output นะครับ ซูมหน่อย Output บวก นะครับ แล้วก็คือนี้ นี่ก็คือลบนะครับ ฝั่งลบอยู่ตรงข้ามกัน อืม ตึงเหลือเกิน เดี๋ยว กลับด้าน ผมพอดี <coughs> สายไฟเนี่ยผมอยากให้มันสั้นสักนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันยาวเกินไปแล้วมันจะเทอะทะนะฮะ มันจะลุงลังอยู่ข้างในเนี่ย เวลาหมุนกล้องมันก็อาจจะมีปัญหาได้นะฮะ อ่ะ นี่คือลบนะครับ เรียบร้อย ในส่วนของโมดูลนะครับ โมดูลขาเข้า ในส่วนของโมดูลขาเข้าตอนนี้ก็ไฟขาเข้านะครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ ต่อไปเราก็จะดำเนินการต่อไฟเข้านะครับ โดยใช้หัวปลั๊กที่จะเป็นปลั๊กแบบนี้นะครับ ซึ่งผมได้ต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็วัดสักนิดนึงว่าข้างในเนี่ย เนี่ยสายเส้นข้างในนะครับ จะเป็นขั้วบวกนะครับ ก็คือสีแดง ส่วนข้างนอกเนี่ย กราวข้างนอกรอบนอกนะครับ จะเป็นลบนะครับ รูเจาะไว้แล้วเรียบร้อย ผมก็จะดำเนินการสอดสายเข้ามาในนี้ มันอาจจะปล่อยลอยออกมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือบางคนอยากจะเจาะให้สวยงามก็แล้วแต่นะ ถ้าใครจะทำตามนะ <laughs> เพราะผมดูแล้วน่าจะน่าจะไม่ค่อยมีใครทำนะดูแล้ว เว้นแต่คนที่แบบรู้เรื่องไฟฟ้านะครับ ก็จะอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ อ่า เหมือนเดิมนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อินบวกนะครับ แล้วก็อินลบ อินบวกก็จะต้องเป็นสีแดงนะครับ เหมือนเดิม อินลบ เดี๋ยวผมเอาอินลบเข้าก่อนแล้วกันนะครับ อินลบเข้าเรียบร้อยนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นอินบวก อินบวกนี่ก็สายก็สั้นงาน ร้อนนะครับ ร้อน อุ้ย โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของ สิบสอง ออก ห้า โวลต์นะครับ เพื่อที่จะใส่ในกล้อง ไอ พี ตัวนี้นะฮะ ทีนี้ก่อนที่เราจะดำเนินการ เราต้องเทสก่อน โดยการผมเอาสาย สิบสอง โวลต์นะครับ ที่เสียบจากอะแดปเตอร์นะ มาต่อ ต่อเลยครับ ไฟติดแล้วนะ เห็นไหม นี้รอดูกล้องครับ จะทำงานไหมเอาละครับ กล้องทำงานแล้วนะครับ หมุนแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วเลยมาดูภาพตัวอย่างนะ ว่ามันสามารถใช้งานได้จริงๆไหม เดี๋ยวลองดูครับ ครับ ทีนี้เราก็มาดูกันว่าเราจะสามารถใช้งานมันได้ไหมนะครับ ทีนี้เรากดไปที่แอปพลิเคชันของเขาเลยครับ เชื่อมต่อ อ่า ภาพมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ ภาพมาแล้วครับ แล้วก็ผมก็จะเริ่มเริ่มดำเนินการโยกนะครับ หมุนนะครับ ว่ามันทำงานได้จริงๆนะฮะ ว่าหมุนได้หรือไม่ได้นะครับ อ่ะ นั่นก็หน้าผมเอง แฮะ เป็นไง ครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ ที่ ที่เริ่มดำเนินการปรับเปลี่ยนแก้ไขแล้วก็เริ่มใช้งานได้นะครับทีนี้เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เราทดสอบแล้วนะครับ มันใช้งานได้ปกติ ทีนี้เราก็เริ่มเก็บนะครับ ขั้นตอนในการเก็บทุกอย่างให้อยู่ในนี้นะครับ ผมจะดำเนิน เดี๋ยว อีกเรื่องหนึ่ง ก่อนที่เราจะดำเนินการเก็บนะฮะ ผมอยากจะ อุ้ย อยากจะดำเนินการ วี อาร์ ตรงนี้นะครับ ไม่อยากให้มันขยับเขยื้อนนะ ผมก็ดำเนินการแปะเทปไว้นิดนึง กันมันขยับนะฮะ เพราะถ้าขยับไปแล้วเนี่ย แล้วเกิดเราไม่รู้นะฮะ มันจะทำให้เกิดความเสียหาย ถ้าเกิดมันโวลต์ต่ำมันก็ไม่เท่าไหร่นะ โวลต์เกินนี่มันจะพังนะครับ กล้องมันจะพังได้นะ ตอนนี้ก็แปะไปแล้วนะครับ เรียบร้อย ทีนี้ก็ใส่ได้เลยฮะ โอเคครับ ก็ผมก็จะไว้ประมาณนี้นะ แล้วก็ปิดฝา ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เรียบร้อย เดี๋ยว ลืมยาง สองตัวนะครับ อีกตัวกระเด็นหายไปไหนไม่รู้ พูดกันตรงๆเลยว่าหายไปไหนเลยไม่รู้นะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปตามหามันอีกทีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปทดสอบติดตั้งจริงดูกัน เดี๋ยวผมจะเอาแบตเตอรี่ ตัวเล็กนะครับ มาลองเทสดูก่อนนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ลูกใหญ่ที่จะใช้กับเขาเลยโดยตรงเนี่ย ผมกำลังสั่งอยู่ เดี๋ยวน่าจะอีกสักประมาณ สามถึงสี่ วันน่าจะมานะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาประกอบอีกทีหนึ่งเป็นแบตลิเธียมไอออนนะครับ ดูว่าจะทำยังไงนะครับ ไปครับนี่ก็เป็นแบตเตอรี่นะครับ ที่ผมได้ดำเนินการมาทดสอบนะฮะ ก็จะเป็นสองก้อนเล็กแบบนี้มาอ่าขนานกันเพื่อเอากระแสนะครับ แล้วก็มีตัววัดแบตด้วย ครับทีนี้เราก็ดำเนินการต่อสายนะครับ เพื่อให้เขาสามารถใช้งานได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ต่อไปแล้ว เอ่อกล้องตัวนี้พอต่อไฟจ่ายไฟเข้าไปแล้วจะต้องหน่วงสักประมาณ สามถึงห้า วินาทีนะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มหมุนนะครับผม เห็นไหมครับ เริ่มหมุนแล้วตอนนี้ นั่นคือสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเข้าแอปแล้วเนี่ยเขาจะสามารถส่องภาพแล้วก็เก็บเสียงมาได้ไหมนะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในห้องแล้วนะครับ ก็เริ่มที่จะเข้าแอปแล้วก็ดูว่าเขาสามารถทำงานได้ไหม ตอนนี้ภาพก็ปรากฏขึ้นมาแล้วนะฮะ แล้วผมก็ลองกดนะครับ เลื่อนซ้ายนะครับ เลื่อนขวานะครับนะดูว่าหมุนได้จริงไหม แล้วก็เลื่อนซ้ายนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย ตัวแอปตัวนี้เขาจะมีเกี่ยวกับเรื่องของเสียงมาด้วย แต่ว่าผมได้ลองดูแล้วเนี่ย เหมือนกับว่าทางทางแอปเนี่ยพอกดเปิดเสียงปุ๊บ ไมค์ที่ผมใช้อัดเสียงไปนะครับ เสียงมันมันมันค่อนข้างที่จะไม่ไม่เสถียรนะครับ ผมเลยดำเนินการแก้ไขไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ครับแล้วนั่นก็เป็นเรื่องของกล้อง IP Cam นะครับ ที่ผมได้ดำเนินการเปลี่ยนจากเอ่อ power bank สายอะไรก็ได้ดีนะครับ หรือว่าจะเป็น อะแดปเตอร์ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ ที่เป็น ห้า โวลต์แล้วต้องเดินสาย ทีนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปเดินสายก็ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นมาใช้แบตเตอรี่แทนนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น เจ็ดจุดสี่ สิบสอง โวลต์หรือจะเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ได้หมดเลยนะฮะ ตอนนี้ก็คือผมสามารถที่จะ เอาไปติดไว้ตรงไหนของบ้านก็ได้แล้วครับ ตอนนี้ขอแค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะ ตอนนี้กล้องก็ดำเนินการบันทึกภาพอยู่ แบตเตอรี่ที่เห็นนั่นก็เป็นแบตเตอรี่ชั่วคราวนะครับ ที่ผมแพ็คขึ้นมาใช้กับ รถบังคับนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็สั่งไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะรอดูว่าได้วันไหน แล้วเดี๋ยวยังไงผมจะมา อัปเดตและทดลองดูกันว่ามันจะสามารถอยู่ได้นานขนาดไหนนะครับ โดยการชาร์จหนึ่งครั้ง หนึ่งก้อนเนี่ย เราสามารถที่จะใช้เจ้ากล้อง IP Cam ตัวเนี้ย ได้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีสำหรับวันนี้นะครับ หาทำมันไปเรื่อยกับเก้า All Nine Street Channel วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม